ทุกๆ สิบเอ็ด วิจะมีบริษัทที่โดน Ransomware เข้าไป ต้องบอกว่า Security มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเจอ Ransomware เพราะว่า Ransomware จริงๆ ต้องบอกว่ามันมีมาตั้งแต่ สองพันสิบหก ที่เริ่มมีขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆ ตัวนี้เองครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่มีขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน มันมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ถามว่าหลายอย่างในที่นี้ถ้าถามผมคืออะไร เมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่การทำ encryption เพื่อเรียกค่าไถ่เพื่อหารายได้
อืม
แต่ต้องบอกว่าข่าวล่าสุดอันนี้ที่ผมโชว์อยู่ หลายๆ ฝ่ายเริ่มมอง Ransomware เป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งว่าเช่นใครที่เอา Ransomware ไปปล่อยภายในองค์กรของคุณ อาจจะมี list องค์กรที่เขากำหนดอยู่เขาให้ค่าหัวไปเลยว่าแค่เอาไปติดตั้งให้ หนึ่ง เอ็ม ก็คือ หนึ่งล้าน
โอ้
หรือบางที่ Ransomware เองอะครับ ล่าสุดจริงๆ มันมีข่าวใหญ่คือ Accenture ต้องบอกว่า Accenture เป็นบริษัท
ครับบริษัท consult
ไอ ที Consult ระดับโลกบริษัทหนึ่ง
ครับ
แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเอง
อืม
ต้องบอกว่า Accenture เองก็โดน Ransomware ไปเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าระมัดระวังไป
ใช่ ล่าสุดเขาเป็นข่าวใหญ่แล้วระดับโลก เพราะเขาเพิ่งโดนไปตอนประมาณช่วงน่าจะสิงหาที่ผ่านมา
ครับ
เขาโดนตัว Lockbit Ransomware ไป คือต้องบอกว่า
อา
Ransomware ปัจจุบันไม่ใช่แค่
ครับ
encrypt แต่เขาพยายามฝังช่องทางประตูหลัง เพื่อให้เอาข้อมูลออกไปได้ด้วย สิ่งที่ Ransomware โดนไปกับ
อืม
Accenture คือได้ข้อมูลออกไปประมาณ หก เท และมีการเรียกค่าไถ่ออกมาประมาณ สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ล้านเหรียญ
อืมอืม
ซึ่งหก เทนี้ก็สำหรับ ไอ ที Consult ถือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ต้องบอกว่า Ransomware เองเลยไม่ใช่แค่ภัย มองว่ามันกลายเป็นธุรกิจที่เริ่มมีการหารายได้ มีทั้งให้ค่าหัว มีทั้ง offer เปอร์เซ็นต์ของค่าไถ่ที่ได้แต่ต้องถามว่า
ครับ
Accenture เองก็ไม่ได้จ่ายค่าไถ่นะ เพราะต้องบอกว่าตัวเขาเองยังมองว่าเขาโชคดีที่ยังมี
มี backup
backup คือเขาเอาข้อมูลทั้งหมดของ
ครับ
backup กลับมาได้
ครับ
แปลว่าเขาไม่ต้องเสียค่าไถ่อะไรเลย
ครับ
ทุกอย่างเขายังคงอยู่ อันนี้ต้องบอกว่าเขาโชคดีตรงนี้
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่า Ransomware มันเพิ่งมาตอน สองพันสิบหก ต้นปีนี่ สองถึงสาม นาที
มันถี่ขึ้น
ปลายปีเหลือแค่ สี่สิบ วิถ้าผมจำไม่ผิด สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไล่มาเร็วขึ้นเรื่อยๆ สองพันสิบเก้า เขาสำรวจออกมาถึงประมาณ สิบสี่ วิต่อบริษัทที่โดน
ครับ
หรืออย่างล่าสุดจบ สองพันยี่สิบ เข้า สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อตอนต้นปี
ครับ
อันนี้มันเหลือแค่ สิบเอ็ด วิคำว่า สิบเอ็ดวิในที่นี้คือทุกๆ
อืม
สิบเอ็ด วิจะมีบริษัทที่โดน Ransomware เข้าไป แต่ทีนี้โดนแล้วเสียหายมากแค่ไหน กระทบกับตัวธุรกิจบริษัททำให้ระบบ down หรือกระทบกับชื่อเสียงบริษัทมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราตอบไม่ได้ขึ้นกับข้อมูลที่โดนขึ้นกับบริษัทที่โดนด้วย
อืม
เลยมองว่าแค่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆ สิบเอ็ด วิจะมีบริษัทที่โดน Ransomware เกิดขึ้นหนึ่งเจ้า สิบเอ็ด วินะตอนนี้มองว่าถี่มากนะครับ
ครับ
แล้วเขามีแนวโน้มว่าอนาคตอาจจะเหลือแค่ไม่ถึงวิสองวิ ผมเลยมองว่าเราควรจะมี security ที่รอบด้านมากกว่า เพื่อมา protect สิ่งเหล่านี้
ใช่ มีแผน
เพื่อมารับมือกับสิ่งเหล่านี้ที่มากขึ้น
ครับ ครับผม
อาจจะต้องมีช่องทาง
ครับ
หรือมีวิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ที่หลากหลายขึ้น
ครับ
ในฝั่งของ VMware เนี่ย ผมเข้าใจว่าก็มี
ครับ
solution มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้
ก็อย่างส่วนของ VMware เองเนี่ยครับ ก็มี concern ในเรื่องของ Ransomware เหมือนกันนะครับ
ครับผม
โดย VMware เนี่ยเขาจะมีเว็บที่เป็น Portal ของเขาในคุยในเรื่องของ Ransomware โดยเฉพาะเลยนะครับ
อ๋อ Ransomware Resource Center
อ่า ครับ ครับ เอ่อ ก็คือเข้าไปที่ core dot vmware dot com แล้วก็ slash ransomware เนี่ยครับ ก็จะพูดถึงแต่เรื่องของ
อืมครับผม
ransomware แล้วก็ วิธีการที่เราจะ hardening ในตัว solution ของ
ครับผม
VMware อย่างไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้ที่ผมเอามายกตัวอย่างให้ทาง partner ได้เห็นก็คือว่าเข้าไปในหน้า V M Ransomware แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนที่เรียกว่า Security Configuration Guide สำหรับ vSphere นะครับทำในเรื่องของเราจะ protect
อ๋อ
vSphere ในการ config protection ของ vSphere ยังไงให้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
คืออันนี้เหมือนมาไล่
อ่า
best practice เลยว่าผมต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสอง
ถูกต้องใช่ครับ
สามสี่ ตามลำดับเพื่อให้ infra ที่เราใช้
ใช่ใช่
secure ที่สุด
ใช่ครับ ก็คือ best practice ของ vSphere เนี่ยควรจะ hardening configuration ยังไง
ครับผม
นะครับในเรื่องของการ set policy password ในเรื่องของการตั้ง config ของส่วนที่เป็น storage network นะครับให้มัน
ครับผม
secure ยังไงนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนที่เรื่องของ
อืม
compliance เรื่องของ audit แล้วก็ compliance ด้วย
ไม่ใช่แค่ผมไล่ตามตาราง practice
ใช่
เพื่อปิดช่องโหว่ในแต่ละ line product ของ VMware ที่ผมใช้ อาจจะมี vCenter มี
ใช่ครับ
vSphere Infra มีอะไรหลาย ๆอย่าง
ใช่ใช่
แล้วยังมี comply ในมุมของ compliance audit
ใช่ ก็คือเราสามารถจะเอาเอกสารตรงเนี้ยไปในกรณีที่องค์กรที่ต้องการเรื่องของ
ครับผม
compliance องค์กรอย่างเช่น ทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมีเรื่องของมาตรฐานในการ
อ่า
comply security ของเขา
อ๋อที่เขาอาจจะมี cert นั้น cert นี้เขาต้อง comply ให้ได้ตามนั้นอยู่
ใช่ ใช่ แล้วก็เอาเอกสารตรงเนี้ยไป certify ได้ครับผม solution อะไรที่ป้องกันเกี่ยวกับ ransomware บ้างครับตอนนี้
มีตัว Ransomware Resilient ในที่นี้
ครับ
Ransomware Resilient เหมือนเป็นการตั้งตู้เซฟของ Data ที่ผม backup สมมติผม backup มาอยู่บน path ได้ดี มันก็จะเป็นการทำได้ดีให้กลายเป็นตู้เซฟตู้หนึ่ง ซึ่งตู้เซฟเนี้ยผมจะมาช่วยตอบ สอง อย่าง คือหนึ่ง Protect Data ที่อยู่ภายในตู้เซฟเนี่ยเหมือนตู้เซฟธนาคารนะครับ เรามีเงินอยู่
ครับ
เราต้องปกป้องให้ดีที่สุดไม่ให้ใครมาเผาเงินเราได้
ครับ ครับ
ไม่ให้ใครมาขโมยเงินเราออก ถ้าอย่าง Ransomware ก็คือ ไม่ให้คนเอาเซฟมาซ้อนอยู่ภายในนั้นอีกทีหนึ่ง
อืม
มันทำให้เราใช้งานไม่ได้ทำให้เราทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
ซึ่งตัว Backup Exec เองครับ ต้องบอกว่าเขาเข้ามาช่วยตรงนี้
ครับ
Protect ตัวข้อมูลที่เราเก็บมา มี Infra VMware ผม Backup VMware มาเก็บที่ผมด้วย
อืม
คือนอกจากตัว VMware ที่จะมีพวก Security Compliance ของเขาเองตัวผมเองก็มีการ
ครับ
Protect สิ่งที่ผมเก็บมาด้วยเช่นกัน เข้าใจว่าในมุมของฝั่ง
ครับ
vSphere เองก็มี โซลูชันที่เข้ามาช่วย
ครับ
Protect ที่ละเอียดมากขึ้นเข้าไปอีกใช่ไหมครับ
ครับนอกจากในเรื่องของ ransomware การทำ configuration
ครับผม
ให้ secure นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ patch ที่ VMware อ่าสามารถอัปเดตให้ทางลูกค้าได้อย่างทันทีนะครับ ก็คือ VMware ก็จะมี Product หนึ่งที่ทำในเรื่องของ Security โดยหลักเลยนะครับ ก็คือ Product ที่ชื่อว่า Carbon Black นะครับ Carbon Black เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยถูกใช้ในเรื่องของการ Protect ในส่วนที่เป็น Endpoint แล้วก็ Workload นะครับ โดยในฟีเจอร์ในส่วนที่ Protect ในส่วนที่เป็น Endpoint กับ Workload เนี่ยฟีเจอร์หลักๆ ก็จะเป็น Next Gen Antivirus นะครับ เป็นฟีเจอร์หลักที่มาป้องกันในส่วนที่เป็น Ransomware โดยเฉพาะนะครับ
คือตัว Carbon Black นี่มันไป integrate กับ Antivirus ใน Guest เหรอ หรือว่าเหมือนเป็นเข้ามาช่วยทำ
อ่า
Next Gen Antivirus อีกชนิดหนึ่ง
Carbon Black เนี่ยก็คือเป็นตัว Next Gen Antivirus เนี่ยแหละครับ แต่ก็คือว่าถ้าเรามีตัว Product ที่เราใช้เป็น vSphere เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลง Agent ใช้ตัว VMware Tool ที่ข้างในมันเป็นตัวเซนเซอร์อยู่แล้วนะครับ ในการคุยกับตัว Carbon Black ที่ manage ผ่าน Cloud อีกทีหนึ่ง
อ๋อ คือ Carbon Black เข้ามาช่วย
ครับ
แล้วพอเป็น vSphere แล้วก็คือใช้ VMware ทู ก็คือคุยผ่านตัว
ใช่
Management นั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ผมว่าก็ง่ายดี
ก็คือ solution ของตัว Endpoint หรือว่า Workload Protection ของ Carbon Black เนี่ยครับ
ครับผม
เป็นฟีเจอร์ที่เป็นพระเอกของตัว Carbon Black ก็คือในส่วนที่เป็นที่เรียกว่า Next Gen Antivirus นะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้ก็คือป้องกันในส่วนที่เป็น Ransomware ได้นะครับ
ครับผม
และยังป้องกันในส่วนที่เป็นที่เรียกว่า non malware หรือพวก fileless attack อะไรพวกนี้
Non malware fileless attack อ่ะ
ครับก็เป็นเหมือนลักษณะการ attack โดยที่ไม่ได้ฝังไฟล์เป็นลักษณะไปใช้ tool ในในระบบปฏิบัติการในการที่จะมาจู่โจมนะครับให้
อ๋อ
ให้ให้ระบบเรามีปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ซึ่งตัวฟีเจอร์ของตัว Carbon Black ที่เป็น Next Gen Antivirus เนี่ย
ครับ
ก็มีความฉลาดนะครับ เพราะว่าใช้การทำงานในเรื่องของ Machine Learning แล้วก็ เอ ไอ นะครับ ก็มาช่วยใน
อ๋อมี เอไอ ด้วย
ใช่ ก็มาช่วยตรวจสอบหาตัวที่เป็น Ransomware นะครับ
ครับ
ครับผมแต่จริงๆ หลักๆ แล้วเนี่ย โซลูชันของ Carbon Black เนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะมา protect ในส่วนที่เป็น Endpoint และ Workload อย่างเดียวของทาง VMware เจตนาที่เขาตั้งใจไว้นะครับ
อ๋อ คือ Carbon Black ทำได้มากกว่านั้น
เขา ใช่เขาต้องการจะไว้อ่าใช่ครับ
ตัว Tanzu ด้วย
ก็จะมี integrate ในส่วนที่เป็น vSphere นะครับ แล้วก็ integrate กับส่วนที่เป็น Workspace One ที่ดูในส่วนที่เป็น Device Management นะครับของ User
อ่าครับผม
แล้วส่วนที่เป็น Network ก็จะเป็น integrate กับส่วนที่เป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ ส่วนที่ไป protect ในเรื่องของ
อืม
Container ก็ไป integrate กับ Tanzu นะครับ
อืม เรามี VMware มี vSphere ใช้แล้ว
ครับ ครับ
เรามีทำ compliance ทุกอย่างแล้ว
ครับ
Backup เป็นตัวที่เข้ามาเสริมอีกทีนึง
ครับ
ทำให้เรามีตัวสำรองข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกประการหนึ่ง
ครับครับ ครับ
ทีนี้มุมของ Backup เองอะครับ
ครับ
ผมเองก็ต้องเข้ามาช่วยทาง วี เอ็ม Admin เช่นกัน
ครับ
ในหลาย ๆ ด้าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว Single Console
อืม
ที่ทำให้เรา manage ง่าย
ครับ
ทุกอย่างเราควรจะอยู่ที่คอนโซลเดียว เพื่อง่ายต่อการใช้งาน
ครับ ครับ
เราก็สะดวกในการ integrate คือตัวผมเอง
ครับ
integrate กับ VMware ได้โดยตรงผ่าน vCenter ผ่านตัว Management
อืมอืม ไม่ต้องลง agent เลยใช่ไหมโอเคครับ
ไม่ต้องลง agent ครับซึ่งมันก็ได้ในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นการทำ
ครับ
Recovery
อืม
ที่ได้หลายเลเวลมากขึ้นคือจากเดิมที่เรา
ครับ
Backup เป็น วี เอ็ม
ครับ
เราอาจจะต้อง Restore หรือ Recovery กลับมาเป็นวี
ครับ
เอ็ม อย่างเดียว
อืม ครับ
ตอนนี้ผม Recovery เป็นความสามารถที่เรียกว่าเป็น Granular Level
อืม
ก็คือเลือกเป็นไฟล์เป็นโฟลเดอร์กลับมาได้ด้วยแล้วก็ตัว
เฉพาะไฟล์โอเคครับ
Backup Exec เองเพื่อความสะดวกครับ
อืม
เราต้องบอกว่ามีการทำ Automate Discovery ด้วย คือบางครั้งเราอาจจะมีการทำ
อืม
tag หรือมีการทำ
อ๋อ
Policy Backup ไว้
ให้ query ง่าย
ก็คือช่วย Protect แปลว่าเวลามีอะไรขึ้นมาตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้
ๆ ครับ
มันก็จะ add มาใน Backup วันถัดไปให้ทันที
ครับ ครับ
ก็อย่างน้อยช่วยในเรื่องเหล่านี้คือช่วยให้เรา
อืม
Protect การันตีได้ว่าเรา Backup ทุกตัวที่เรามี
ครับอืม
แล้วก็คือนอกจากความสะดวกความง่ายในการใช้งานความง่ายในการจัดการ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าเราก็มาช่วยในมุม performance ด้วยครับ คือตัว
อืม
บี เองปัจจุบันต้องบอกเรามี accelerator
อืม
หรือเป็นเหมือน forever incremental
อืม
เพื่อให้การที่เรา backup วี เอ็ม เนี่ย
เร็ว
เร็วขึ้นสะดวกขึ้น
ครับ ครับ
ไม่ต้องทำเป็น full backup บวก incremental daily
ใช่
ทุกวันของเราเรามองว่ามันคือ full backup
ครับ
เพื่อเวลา recover กลับมา
ครับ
ทาง user สามารถที่จะเลือกวันไหนก็ได้โดยไม่กระทบกับวันอื่น
ครับ
ตัว Backup อะครับ มันเป็น protection หลังสุด เพราะงั้นการช่วงที่มันทำงานจะต้องไม่กระทบกับ production ด้วย
Performance ใช่ Performance หลัก
เลยอาจจะมี gap ที่ผม
ครับ
Backup ได้สั้นหน่อย
อืม
ผมก็ต้องมีหลาย ๆ ฟีเจอร์เพื่อมาทำให้ performance มันดีขึ้น
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปคือไม่ว่าจะทำ full ต้องบอกว่า accelerator เราก็ทำได้เร็วกว่าการทำ full แบบที่แบบปกติ
อืม
ช่วยลด load เหล่านี้ช่วยให้เราจบใน Windows Time ที่ต้องการ
แล้วทำได้ backup ทีเดียวหลาย ๆ วี เอ็ม พร้อม ๆกันอืม
อ่าใช่พร้อม ๆ กันมันก็จะเร็วขึ้น
ครับ
ในมุมของ Recover เอง ต้องบอกว่าเราก็มีการรองรับหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ
อืม
Instant Recovery
อืม
ต้องบอกว่าอาจจะมี requirement จากทาง Dev แค่ต้องการเปิดขึ้นมาดูเพื่อ test สั้น ๆมันสามารถเปิดขึ้นมาได้เลย
อืม อ๋อ
หรือบางครั้งถ้าเกิด fail จริงๆ เราจำเป็นต้อง instant recover ก็คือเป็น core วี เอ็ม อ่ะที่เราต้องรันให้ได้ภายใน
อืม
ห้า นาที
อ๋อ
เราสามารถออนไลน์ขึ้นมาได้โดยตรง หลายรายหันไปใช้ไม่ว่าจะเป็น Public Cloud อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส ไม่ว่าจะเป็น Azure
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Google
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ตัว Veritas เองก็ integrate กับ Microsoft เป็นหลัก เพราะฉะนั้นตัว Backup Exec เองก็ไป integrate กับตัว Azure
Azure อา
Azure Cloud Recovery คือตัว Azure เองอะครับ ต้องบอกว่ามันจะมีการ integrate กับ VMware ได้เท่าที่ผมจำได้
ครับ
โดยมันทำให้ VMware สามารถไป recover ขึ้น Azure เป็น Instant ได้ ตัว Backup Exec สามารถเข้าไป integrate ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ ตัว Veritas Backup Exec เองตอนนี้ต้องบอกว่าก็หันมาพัฒนา
ครับ
ตัวฟีเจอร์คือไอ้ Forever Incremental เมื่อสักครู่นี้ หรือในที่นี้ของ
อืม
Veritas จะเรียกว่าเป็นการทำ Accelerator เรา Backup Exec เวอร์ชันปัจจุบัน
อืม
ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยครับเรามี
ครับ
Accelerator ที่เป็นเวอร์ชันสอง แล้ว ซึ่งถามว่าเวอร์ชันสอง ช่วยอะไร คือต้องบอกว่าฝั่งผมเองเหมือนเป็นการพัฒนาอัลกอริทึมหลังบ้าน ให้ทำ Backup เร็วขึ้น ซึ่งอันนี้อย่างที่เขามีทดสอบมาคือ มันสามารถทำได้เร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยในการ Backup
โอ้
คือเป็นการทำ full backup ทุกวันที่ผมบอกไป แปลว่าเวลาผม recover เนี่ยผมก็จะจิ้มวันไหนก็ได้
ครับ
ข้อมูลวันไหนผมจะเสียหายไม่กระทบกับผม แล้วก็ช่วยลด bandwidth ของ vSphere กับ Backup หรือช่วยลด Network ที่ต้องใช้ เพราะในความเป็นจริงคือผมจะเป็น
อืม
full ทุกวันแต่ว่าผมจะรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยน แล้วผมจะเลือกเฉพาะ change tracking ตัวนั้นอะมา Backup ใหม่
เอามาใช่ <chuckles> ใช่
มันทำให้เวลาเร็วขึ้น ทำให้กิน performance เครื่องเอ่อภายในองค์กรน้อย
ใช่ Offload ครับ
ทั้งในมุม Network bandwidth ก็น้อย
ครับ
Infra Resource ที่ต้องใช้ก็น้อยลง
ครับ
จริง ๆ ต้องบอกว่า Backup อะครับ เวลาเราไป Backup ก็คือทำ Snapshot บน VMware แล้วเรา Backup
ครับ ครับ
มันก็ช่วยลดเวลาที่ต้อง Snapshot พวกนี้ให้น้อยลง ก็คือกิน resource สั้นขึ้น
ครับ อืม
ง่ายขึ้น ที่เราพูดกันไปไม่ว่าจะเป็น Virtualized Trend ที่ทุกท่านรู้กันดีอยู่แล้ว ทั้งข่าว Metaverse ทั้ง Facebook หรืออย่างในมุมของ Security Ransomware เอง ทั้งการทำ Compliance ทั้งการทำ Best Practice Advisory ของ VMware
ครับ
รวมถึงอย่างของ Carbon Black ที่เข้ามา integrate ทุก solution ที่ vSphere มี
ครับผม
เป็น Next Gen Antivirus ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ตัว Backup Exec เองที่เข้ามาช่วยทำ Data Protection
ครับ
รวมถึง Ransomware Resilience ที่เข้ามา protect ตัวมันเองเช่นกัน
ครับ ครับ
แล้วมีความสามารถในการรองรับ integrate ร่วมกับ VMware
ต้องครับ
คือนอกจาก Infra ที่ดีแล้วการทำ Backup ก็ไม่ควรจะกิน load เยอะเกินไปด้วย
ใช่ เริ่มแรกเนี่ยเป็นโซลูชันในเรื่องของการ protect ในส่วนที่เป็น endpoint แล้วก็ workload นะครับ โดยในฟีเจอร์ในส่วนที่ protect ในส่วนที่เป็น endpoint กับ workload เนี่ยฟีเจอร์หลักๆ ก็จะเป็น next gen antivirus นะครับ next gen antivirus ตัวเนี้ยฟีเจอร์ที่เป็นพระเอกของตัว Carbon Black ก็คือในส่วนที่เป็น next gen antivirus นะครับ ซึ่งตัวนี้ฟีเจอร์ตัวเนี้ย
ครับ
ก็คือป้องกันในส่วนที่เป็น ransomware ได้นะใช้การทำงานในเรื่องของ machine learning แล้วก็ เอ ไอ นะครับก็มาช่วยใน
อ๋อมี เอไอ ด้วย
ใช่ ก็มาช่วยตรวจสอบหาตัวที่เป็น ransomware นะครับ
ครับ
แต่จริงๆ หลักๆ แล้วเนี่ยโซลูชันของ Carbon Black เนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะมา protect ในส่วนที่เป็น endpoint และ workload อย่างเดียวของทาง VMware เจตนาที่เขาตั้งใจไว้นะครับเขา
อ๋อ คือ Carbon Black ทำได้มากกว่านั้น
เขาต้องการจะไว้ Product ทางด้าน Security หลัก เชื่อมต่อ Solution ทั้งด้าน Network แล้วก็ส่วนที่เป็นทางด้านตัว Protect ในเรื่องของ Container นะครับแล้วก็
ครับผม
Protect ในส่วนที่เป็น Endpoint แล้วก็ตัว Unified Endpoint Management ก็คือ Manage เครื่อง Device ของ User อีกทีหนึ่งเป็น Extended Detect and Response